ป๋าระวังไฟโดยไกลนะ
ที่เข้ามา อ่า หมอปลาครับตรงนี้สรุปแล้วสองสามีภรรยาเนี่ยเขาเขาเขา เกิดอะไรถึงมันเจอวิบากกรรมหรืออะไรยังไง
อันนี้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือเปล่าส่วนหนึ่งใช่ครับมันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ส่วนหนึ่งต้องเข้าใจว่าตากับยายเนี่ยสรรหาวิชาโบราณโบราณ ผมบอกนะถามว่าวิชาโบราณโบราณมันดีไหม มันดีเอาตรงๆนะมันดีสำหรับสำหรับคนที่มีการโกงเพื่อเอาวิชาเนี่ยไปหลอกคนให้คนเนี่ยมันหลงเชื่อ แต่อย่างตากับยายเนี่ยเอามาป้องกันตัวเองอ่ะ มันก็อาจจะป้องกันตัวเองได้แค่ระยะสั้นแต่ระยะยาวเนี่ยเมื่อร่างเขาเนี่ยมันจะต้องตายมันจะต้องละสังขารวิชาอักขระเนี่ยมันไม่ได้ตายไปด้วยมันก็ไม่ยอมให้ร่างตายมันก็เหมือนร่างยายตัวเนี้ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับศพที่นอนเพียงแต่หายใจได้กินได้แต่ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเลยผมถึงแนะนำเลยว่า ถามว่าวิชาพวกนี้อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ย เราเปลี่ยนนะฮะวิชาพวกนี้มันไม่จำเป็นหรอกถ้าเราเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีเราอย่าประมาทเราทำดีไว้เยอะๆความดีนะผมเชื่อว่าเป็นเป็นเกราะคุ้มกัน ที่ดีที่สุดดีกว่าไปสักยันต์ดีกว่าไปลง หนึ่งสองสามและสุดท้ายสิ่งที่คุณไปลงมาเนี่ย มันทำให้คุณฮึกเหิมเพราะส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยพอมีวิชานี้ปั๊บก็คิดจะเอาเปรียบเอาเหนือคนไงครับพอเอาเหนือคนก็เป็นไงก็เหมือนไอ้หมอผีหรือหมอดังๆในประเทศไทยที่หลายคนดังด้วย ช่วงนี้เอามาเพื่อทำอะไรเพื่อหลอกลวงคนต่อ ไม่ได้มีอะไรเลยสุดท้ายสิ่งที่คุณไปทำเนี่ยมันได้ดีกับพวกเขาแต่ตากับยายเนี่ย ไม่รู้จักวิธีการหลอกคนไงมีสมบัติที่เป็นร้อยไร่ ก็หมดตัว
อืม
วิชามันมันมันทำลายเราหมดเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวผมมาแล้ว สุดท้าย จากที่เขาออกเงินกู้ ต้องไปกู้เงินเขาใช้จากที่มีห้องเช่าก็ต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่มันชิบหายยันชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ถ้าใครเลิกได้เลิกเถอะครับแต่ถ้าคิดว่าจะหลอกลวงคนต่อ ก็แล้วแต่คุณ ถ้าไม่อยากให้ลูกหลานคุณมารับกรรมอ่ะ เนี่ยมันเป็นมันเป็นแบบนี้แต่ว่าที่ไม่ยอมตายเพราะ มีวิชาคาถาแบบนี้ไงแล้วมันเข้าตัวไง พอเข้าตัวร่างกายมันไม่ไหวแต่เขายังอยู่ได้อะแต่ต้องอาศัยร่างเราอยู่อะดูว่าสภาพ สองคนวันเนี้ย ที่ต้องเป็นเป็นภาระลูกสองคนน่ะ ทั้งๆที่ลูกขอโทษนะครอบครัวเนี้ย จะไม่มีจะแดกแล้วอ่ะ แต่ต้องมาดูแลคนติดเตียงอ่ะคุณคิดเอามันคุ้มไหม แต่ก่อนเนี่ยอ่ะเคยเข้าใจว่าเคยมีตังค์ประมาณไงคิดว่ากูต้องเอาเหนือคนต้องเหนือทุกอย่างเหนือทั้งทรัพย์สินเงินทองเหนือทั้งวิชาคงกระพันพวกเนี้ยสุดท้ายมันเข้าตัวเองหมดเหรอครับมันไม่คุ้มเหรอฮะ
อันนี้หมอพูดถูกเป๊ะ
เลิกได้เลิกนะครับผมอันนี้คือเป็นห่วง ผมก็ต้องตายแล้วถ้าผมตายแล้วใครจะมาปลดปล่อยพวกนี้ให้ผมก็ต้องทรมานกันต่อไปดิ เหม็นเลยทีนี้
ห้ามปลา
ไม่เลย
ก็ที่แรกเลยนะ
นี่จะเป็นผัวจูบปากแลกลิ้นเลยเนี่ยแค่ทำแค่เนี้ย จริงไหมเมีย
ไม่รู้จักอะ ไหนอะ ตาแข็งๆ
อยากคุยด้วยคุยด้วย
เรียกว่าไง เจ๊จะดูคุณกลัวเจ๊ตูเตี้ย
เดินไปทางนู้นก็ได้ค่ะ เดินไปดูตรงนู้นเลยค่ะ
อยากให้ทรมาน
เออเจ๊เจ๊ไปยืนตรงนู้นเลยจ้ะ
ไม่ทรมานเลย ยังหนูเคยบอกกับแม่ถ้าแม่จะไปแม่ก็ไป อุ้ยไม่ต้องเลยทั้งนั้นหนูจะดูแลพ่อดูแลทุกคนเอง แม่ไปเถอะ แม่ลูกก็ทรมานหนูก็ทรมาน
ทรมานตั้งนานแล้ว ก็ไม่ได้ยากที่ทรมานเลยเนี่ย เออ
บอกพ่อ
อันนี้ถั่วหมอหมอผีนะคะวันนี้หมอผีทำถั่วแต่ไม่ขายค่ะทำให้กินเอง ค่ะ
ฉุนกินฉุนขึ้นนี่ อร่อย กรอบทุกเม็ด เด็ดทุกคำ
ทุกคำ
ไม่เชื่อลอง พอเคี้ยวแค่คำแรกขึ้น
ขึ้น
ขึ้นดั้งเลย
ขึ้นหูดังเลย ฉุนกึกฉุนกึก
มาก
มากมากอร่อยมากมาก แต่ไม่ต้องไปหาซื้อกินนะคะ เพราะว่าเรากินอร่อยแต่เรากินเองก็ ก็จะกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะคะ ถ้ากินก็อร่อย ไม่กินก็ไม่อร่อย ถ้ากินก็อร่อย ฉุนกึกฉุนกึกมันเป็นรสวาซาบิ ซึ่งชอบมากอร่อยค่ะ อร่อย ถั่วหมอผี อร่อยมากวาซาบิวาซาบิวาซาบิ พูดย้อนวาซาบิวาซาบินะคะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หมด หมดแม็กหมดเลย หมดไปเลย ครบหนึ่งนาทีหรือยัง
อร่อยใช่ไหม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยทุกเม็ด
อร่อย
เด็ดทุกคำ จริง ขึ้นดั้งเลย
ขึ้นดั้งขึ้นดั้งขึ้นดั้งเลย
เคี้ยวปุ๊บ
ขึ้นดั้ง
เลยอ่ะ
ขึ้นดั้งทันทีเลย
ปึ๊ดเลยอ่ะ
ปึ๊ด
จริงนะ
จริง ไม่โกหกเรื่องจริงด้วยอุ้ยแล้วแกกินแบบนี้อุ้ยตายเขากินที่แล้วแม่ก็ยังฉุนอุ้ยหน้าแดงหน้ากระแดง หน้าแดงทันที
โอ้ยขึ้นดั้งจริง
หน้าแดง หน้าแดงเหมือนเขาแต่งหน้าเลยอะ หลบเลยหน้าแดงปุ๊ดเลยอะ เป็นหนุ่มใหม่เลยพี่นัท
วิตามินดีด้วยพี่บ้า
อ่ะอีกห่อนึงพี่นัทหยิบเอาเนี่ยหยิบเอาเนี่ยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ให้พี่นัทพี่นัทกินก้าหนูยังกินทีละเม็ดหนึ่งแบบพี่นัทกินงี้บ้า ดูได้ก้าแดงอยู่เลย
ผมขี้อายเนี่ย
ใช่เหรอขี้ไม่ใช่พูดใหม่นะโย
ผมเป็นคนขี้อาย ขี้อาย
โย พี่นัทเขาบอกเขาเขาเขาขี้อายหรือขี้อะไร
เขาเรียกอาย
นี่เดี๋ยวเขาถ่ายทอดวิชาหมอตำแยให้เฮียนัท
หมอตำแยด้วยเฮียนัทด้วย
ไม่ต้องถ่ายเลยเหรอ
ระยองแกลงค่ะมาเค้กของเออ
นี่ยังเหี้ยเลยว่า
ป้าตากับยายตอนยาย
แมงมันกัด
โยโย่
สาวๆเนี่ยค่ะยายเขาจะทำ
รุ่นนี้มึงดูดิ
ทำเสน่ห์ให้ตาเพื่อให้รักให้หลงใช่ไหมคะพอแก่ตัวมาปุ๊บตาไปทำคาถานี่ค่ะหนุมานคุกฝุ่น
ไอ้บ้า หมอปลามันไม่ใช
แล้วก็หัวใจเปรต่หัวใจเปรตค่ะ
ฟ้า ฟ้ารุ่นนี้รุ่นแกงอ่ะยังให้ผู้หญิงดูดคอให้รู้ว่าเขามีเมียเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
เนี่ยฝั่งนี้ก็มีเนี่ย
วัยรุ่นเขาทำกันนะคะนี่วัยไหนไม่รู้ค่ะ
ทำแต้มมั้ง
ทำแต้มไว้ทีค่ะสะสมแต้มสะสมแต้มสะสมแต้มค่ะ
แกนี่เลวมาก
ไหนพี่ชี้อีกทีได้ตรงไหนคะ
เลวมาก
ว้าย ตกใจ ตกใจ
ตกใจวะดิ
คนจะไล่แกเนี่ย
เขาเล่นกันแรงค่ะพี่น้องพวกนี้ตกใจหมดเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่มันยิงกันนะ
เมื่อเช้าเนี่ยที่ออกขับรถออกมาแถวบ้านอ่ะเออ
อ๋อแล้วมันตามเข้าไปยิงเห็นไหม สิบสี่รูอ่ะ ก็เข้าไปซ้ำสิบสี่รูอ่ะ
ฮะ
สิบสี่รู
มันแค้นจัดอ่ะก็ริมถนนเลยไม่แล้วมีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
มันขี่ มันขี่มอเตอร์ไซค์เพชรเพชรเกษมเลย ตรงหัวพานอ่ะ
เออ
ถนนใหญ่นะ
ที่เพชรบุรีใช่ไหม
คล้ายๆเป็นแก้วคล้ายๆตรงใกล้ๆเพชรเป็นแก้วอ่ะ